สวัสดีครับ หนาวครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ ทั้งฝนทั้งลมครับ นี่ครับ พักแรมครับวันนี้ อยู่อำเภอส่องดาวครับ พี่น้อง หนาวคักหนาวแน่ สวัสดีนะครับ ระเบียบเขาอยู่คุณพี่น้องพ่อ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้องคุณพ่อ <coughs> อ๋อได้อะไรกิน
น้ำดอกไม้ค่ะ อร่อยมากแต่ไม่มีข้าว ไล่สดๆโอ้ยบ่พองสวยหรอก ว้า เห็นหน้าสวยๆ
นอนแหย่เด็กน้อยอยู่นี่พี่น้อง
ทักทายครับ บ่มียุงหรอกหนาว มานอนเด็กน้อย บ่มาก็บ่ได้มันเบิ่งบรรยากาศแล้ว ก็จักสิปล่อยถิ่มปล่อยขว้างจั่งใด คันพ่อบ่มาอยู่นำก็ ก็สิอยู่ตามประสา ก็เอิ้นว่า บ่มีหม้องส้นห่ม เนาะ คันสมมุติว่า มันแดดๆร้อนจั่งซี้ย่างลงไปทุ่งจั่งซี้หาต้นไม้สิส้นก็บ่มี เปรียบก็คือกันกับ พ่อลูก เป็นต้นร่มโพธิ์ร่มไทร คันพ่ออยู่ปึ๊บนี่ ความอบอุ่นระบบทางจิตใจ ของลูกระบบความรู้สึกของลูก เพิ่นก็สิอบอุ่นโอ้ยพ่อมาอยู่นำ ผู้ใหญ่มาอยู่นำ เออมาอยู่กลางป่ากลางดอนมาอยู่แกมบ้านแกมเมืองเพิ่น พ่อเฮาก็มาอยู่นำ อันนี้ลูกเต้าต้องเกิด เกิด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 ความรู้สึกแบบนี้ เพราะว่าพ่อวีนี่ประสบการณ์มาก่อนจุดนี้ คันสมมุติว่าพ่อวีบ่มาปึ๊บนี่ ปล่อยให้แต่ลูกน้องมากับแม่ครัวกับพวกคอนวอยจั่งซี้ หนึ่งผู้หญิงก็หลาย เด็กน้อยผู้หญิงแดนเซอร์ก็หลาย กระเทยกะผมยาวก็หลาย กะย่านเขาเสียความบริสุทธิ์จังซี่เขาก็ต้องมาเฝ้าเขา บ่ต้องหัวดอกทีแรก อันผมบอกอย่างนี้เขากัดไปซุ่มข้างๆเด้ ลูกเต้าทั้งเทิงแม่นลูกสาวอ่อน กะเปรียบเสมือนก็คือเว้าเป็นหลักเป็นทางการกะ คือเฮา ย่างผ้าแดด ย่างผ้าฝน มีห่มโอมใหญ่ๆส่วนของไข่ ก็ได้ เพิง เงาของของต้นโพ ก็เปรียบเสมือนก็คือจังพ่อล่ะมา แต่มาจากมื้อนี้ ทั้งวิธีผลกะอุ่นเด้วิธีตั้งฟังทั้งหมด เพิ่นอบอุ่นว่าพ่อหัวหน้ามา ก็มานอนจังซี่ ปกติถ้าตั้งวงก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ครับก็สิไปนอนนำลูกเต้าจังซี่ถ้ามีการพักแรมเกิดขึ้นพ่อวีต้องไปอยู่หลังเวทีพ่อวีต้องไปอยู่กับทีมงาน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสิเป็นจังซั่น แต่มามามันก็มาห่างอยู่ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับก็ ครั้งเทื่อก็สิมีแม่งานนี่เนาะพี่อ๋อเนาะ
แม่น
แล้วก็สิมีแต่แดนเซอร์หมอลำมันก็บ่ค่อยมาดอกเพราะว่าเขาจะมีรถส่วนตัวแล่นตรวจจัดไปตรวจจัดมัน เขาเจ้าก็ไปอยู่ไผอยู่มัน อีหยังอันนี้ ขนของไปไสกะบ่ได้เย้ย ไอ้ยาแสดงว่าฝนตกคักนี่ อยู่ทางนั้นคุณครับ ทางอากาศอำนวย แม่จันทักมาว่า ขนของไปไสกะบ่ได้ ฝนตกแห้ง ครับตกแล้วล่ะมื้อนี้มื้ออื่นมันก็หนีดอก ผมว่าเพราะว่าได้ยินข่าวว่ามันจะออกมื้ออื่นมื้ออื่นต้องฟ้าแจ้งจางปางแน่นอนเพราะว่ามันออกพรุ่งนี้ไง พายุออกพรุ่งนี้มันตกคักๆเนี่ยมันก็จะเป็นจังซั่นตามที่เขาเคยเห็นมา ตกอิ่มๆแล้วก็มื้ออื่นก็บ่ตกแล้วบ่า ครับเปลี่ยนใจไม่ไล่เลย ครับขอภาวนาเป็นกันเนาะมื้อนี้ผมมีอยู่สองดาว อยู่บ้านทาศิลา
ศิลา
บ้านทาศิลานี่มันสิเป็นเชื่อมรอยต่อเด้อพี่น้อง เชื่อมรอยต่อจากอำเภอวังสามหมอเด้กับสกลนคร มันจะเชื่อมกันอยู่สามอำเภอ อำเภอสองดาว แล้วก็อำเภอวังสามหมอ
ไชยวาน
แล้วก็ไสวาน สามอำเภอสิมันจบกันนั่นสิพี่น้อง เมียบ้าน ได้สามอำเภอไสวานสามหมอ จังหวัดอุดรแล้วก็อ่าซ่องดาว ครับนี่จบกันนั่นสิอยู่กึ่งกลางเลยอยู่กลางใจกลางเอื้อนว่าสุดเขตของสองดาวบ้านบ้านทาศิลาตำบลทาศิลา บ้านใหญ่ครับพี่น้องพี่เราผมเคยมาล่ำด้วยบ้านทาศิลาเนี่ย เคยมาสองเทือผมก็ได้นี่แหละสองสามเทือเนี่ย เทียบนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับมันคำเลาะครับกับมาล่ำ ด้วยสภาวะ บ้านเมืองมันปกติเพิ่นเปิดให้เล่นได้ก็เลยอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องส่วนทั้งทีละทั้งเจ้าของเคยมา ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันก็แล้วกัน อีหยังเนี่ยเพิ่นมาเล่นน้ำคือว่าอังสันผู้ใดว่าพ่อใหญ่ประสาทว่าหยัง อีหยัง อ๋อครับเพิ่นมาเล่นน้ำครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านท่าศิลา สินอนใส่พญาวีคือสินอนนอก นอนนี่ นี่ นี่กระเป๋าอันนี้แม่นพระเอกฟิวทั้งหลังนี่ครับ อันนี้ก็เป็นพระเอกแดนเซอร์พระเอกรูปหล่อ ก็เคยอยู่จังซี่ เคยกินจังซี่เคยจำปลาแดกเป็นโตจีกปลาแดกเป็นโต อยู่น้ำเด็กน้อย ครับจีกปลาแดกจำแจ่วบอง กินป่นปลากินอาหารอีสานอีสาน ขัวไม่กินนู่นขัวไม่จุดจี กินเบิดชุแนวก้อยขี้กระป๋อม ไข่มดแดง ครับกินเบิดเพราะว่าเจ้าของเกิดมาในอ่าอ่าช่วงที่มันมีอาหารประเภทนี้อาหารเซเว่นไม่มีนะแต่พอวี่เป็นเล็กน้อยก็จะกินบางนี่แหละ กินแบบ บ้านๆเลยครับกินก็เลยติดแบบนั้นมาทุกเมื่อก็กินอาหารแบบนั้นแต่ว่าก็กินอาหารแบบประเทศไทยก็สิห่างๆกิน กินแซ่บบ่ก็แซ่บเด้ พวกอ่าอ่าอ่าไปกินอหยังก็ซาบงซาบู กินอหยังครับพี่น้องไหลลึดๆลึดๆลึดอันนี้ก็ซาบูบ่ เออซาบู ก็ เอาก็เอื้อนไหลลึดด้วยล่ะ เอาอีหลีพอไปกินกับมันผู้จัดการชั่วของไปเอื้อนว่าพาไปกินไหลลึดเนี่ยกับบ้านพี่น้องฟ้าพาไปกันพ่อพาพาพ่อไปกินไหลลึดในลูกก็ไปยังไง เออ มันก็สิ ปุ้งจากซื้อมันได้ไหมอ่ะ แต่ว่าเพิ่นพาไปนั่งกินกับว่าอีหยังน้อย ไหลลึกๆไม่ล่ะมันก็ไหลหมุนไปหมุนมา ชาบูบ่ ชาบูชิก็ก็หาเลือกเอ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 ามากิน อันนี้เคยกิน บ้านนี้ อันนี้เอามากบ้านนี้ อันนี้ยังเกาะเป็ดพะโล้ ก็สิมาก
เอ็มพี
เพราะว่าก็จะสีหั่นไปกินกินมากก็กินกับอันอิหยังเกาะเส้นเขียวๆน่ะครับเส้น เส้นเขียวๆก็กินเคยกินอาหารแบบมัน เอออิหยังล่ะเป็นถาดเป็นถาดก็เคยกิน อ่าเป็นพวกอาหารทะเลพวกอันอันหอยนางรมอันเขาจะใส่อันอิหยังก็เป็นเป็น เป็นเปลือกมันนี่ไงครับนี่แต่ว่าตัวมันน้อยหนึ่งขี้แลอยู่นั่นไปกินสดสด ปลาหมึกสดเราเคยกินแต่ว่าอาหารทุกมื้อเนาะ อาหารทุกวันจะเป็นแบบนี้แต่อาหารสมัยก่อน มันจะหาน้ำถุงน้ำปลากิน อันนั้นพระวิทย์เกิดอยู่ในหมู่นั้นบ้านนี้ก็คือมาอยู่จังซี่ปุ๊บเนี่ยก็ก็อยู่ได้เคยนอนห้องหรูๆไม่เคยนอนไปกรุงเทพกรุงไทยไปล่ำแต่ว่านั่นแต่ว่านี่ก็เคยไปนอนห้องหรูๆก็ไป แต่ว่า ด้วยความทุกมือนี่เนาะ ขันในนอนห้องเย็นๆน้ำร้อนมันก็ดีแต่ว่าตอนนี้อากาศฝนตกอากาศมันเย็นเนี่ยแบบที่นี่ ก็เคยนอนจังซี่นอนบ่มีหมอนก็เคยนอน ล้มลงก็หลับหลังเวที เออล้มใส่ผมก็หลับโลด มันจะติดนิสัยแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็มานอนนำลูกเต้า มาเป็นโฮมเป็นหลักโพหลักไส้ ให้ลูกเต้าอบอุ่น ครับพี่น้อง พี่น้องเขามาเบิ่งพญวีนี่บ่นี่ จักคนเหรอแอดมินยิว พ่อหาคนอยู่บ่ สองร้อยอยู่ ครับขอบคุณหลายๆเด้อเขามาเบิ่งพอวีตอนดึกๆจังซี่ ครับมาฮอดแตะโดนแล้วฝนตกตอนนี้มันซ่าแล้วเศร้าตกแล้วแต่ว่าลมแห้งลมแบบลมแบบหนาวนะครับปั้นอากาศหนาวมาก ก็หนาวแห้งพี่น้องอยู่ทั้งบ้านนอนอยู่ในห้ององห้องแอร์หรือว่านอนอยู่ในบ้านก็สิบ่หนาวตัวพอวีพอวีเป็นหยังก็ได้มานอนจังซี่มานอนนำลูกนี่นี่พี่น้องบรรยากาศนี่สายไปเบิ่งนึง บ่มาจังได พอวีผัดสินอนอยู่ทั้งบ้านมันก็นอนบ่เป็นแล้วเนาะคิดฮอดเขา คิดฮอดลูกครับแต่ว่าซุ่มอยู่อ่อนๆซุ่มอยู่เวทีก็สิเป็นผู้ชายบ่ลูก
แม่นค่ะ
แล้วซุ่มนึงคือบ้านซุ่มเมตตองกันซุ่มมันแดนเซอร์ว่านอนอยู่วัดนอนอยู่ศาลาแล้วพระลอกบ่เขาจะว่าพระลอกเอ้า
อยู่วัด เพิ่นปิดประตู
พวกน้องมาหาปวดท้ายเสียไหนบัดที่นี่
เพิ่นปิดประตูไว้
มันมีห้องท้ายไปอยู่ในหัน ฮะ เอาจะพากันหัวไม่หลายแต่ คือบ่ไปหาหลวงพ่อเพิ่นเปิดจังซี่ เอาสิไปลอกจังซั่นบ่ได้แรงขี้แตกจังได อันมีเบอร์แม่ตองบ่นี่
แต่เฟซล่ะ
ซุ่มอยู่ข้างนอกมีบ่
มีแต่เฟซมันสิมีพวกอาจารย์นักดนตรีพวกแม่ตองแต่ว่าหม้องที่เลาไปนอนน่ะมัน มันเป็นศาลาทางในแม่นค่ะแล้วเขาเจ้าล็อกประตู
เป็นศาลา ศาลาใหญ่น่ะ บัดนี้เพิ่นล็อกประตูไว้
ล็อกประตูไว้
โอ้ยห้ามปวดท้ายเฮ็ดจังไดลูก โอ้ยตาย ไม่หยังลูกโอ้ย อึ้งห้องนี่ดีได้ ต้นห่มกันบ่มีหยังล่ะต้นต้นกับบ่มีหยังดอกว่าอากาศมันดีอยู่อากาศปลอดโปร่งลมดี มีสุเนตมวนพี่น้องมวนเนี่ยอยู่กับลูกกับเต้านี่มวนผู้ใดประมวลสี โอ้ยอาจารย์ประมวลสีฮะเอ้ย กันเด้อมากก็กินกินข้าว ก็ กินยังอ๋อรู้จักกินยัง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ กันนอนลูกน้ำเต้าเป็นสิล่ะพี่น้องเจ็บขี้บ่ก็เจ็บเพราะว่าสมัยก่อนนอนจะได้ก็นอนได้ <coughs> พ่ออายุหลายขึ้นมาแต่ส่วนมากก็สิไปนอนนอนรีสอร์ทส่วนมากก็สินอนรีสอร์ท แล้วก็ไปนอน เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแล้วจังซี่ล่ะคือ หนีออกไปนอนรีสอร์ท ก็คือว่าพ่อก็เจ็บเอวเนาะเจ็บขาผู้เฒ่าก็สิออกไปนอนรีสอร์ทตอนนี้ก็ขึ้นเบิ่งจะนึงก็ นอนน้ำลูกนี่ล่ะเพราะว่าให้เขาอบอุ่น ก็เลยตัดสินใจนอนกับบ่ไปนอนในรีสอร์ทกันพอนอนรีสอร์ทลูกนอนหนาวๆก็สิเข้าใจว่า พ่อไปไปอยู่รีสอร์ทลูกเต้าไปนอนจังตายอยู่อย่างลูกว่า ก็เลยตัดสินใจนอนน้ำลูก คนมืออยู่ดีกินดีก็ยังสิได้อยู่ดอกเนาะลูกเนาะยามเฮาบ่มีงานลำเฮาก็ได้นอนเรือนเฮา เฮาได้นอนบ้านพักเฮา มันก็เป็นห้องดีเนาะลูกเนาะมันก็เป็นที่นอนไผที่นอนมัน ก็อดสาเอาอันนี้คือชีวิตเฮาอาชีพเฮา <coughs> อาชีพที่เรารักนะลูกเรายังไงก็อยู่ได้พ่อได้อยู่ได้นี่ล่ะพ่อได้อยู่ได้อยู่ที่ไหนพ่อก็อยู่ได้พ่ออยู่จังซี่มาตั้งแต่เกิด บ่ได้เจริญสมีซ้ำไฟฟ้าก็บ่มี แต่ว่าพ่อก็อยู่ได้เพราะว่ากินน้ำไปกินน้ำสาง สมัยก่อนบ่ได้กินน้ำกินน้ำฝนลูกกินน้ำฝนเอาโอ่งเอาโอ่งตั้งไว้สมัยก่อนมันมีสารพิษสารพิษบ่มีลูกบ่มีฉีดยาอีหยัง <coughs> ยาโคลิดอนนี่เอาไปใส่อันกระปูยามมันกินข้าวยามน้ำหน้าแล้วสมัยมึงเจ้าว่าท่านเกิดคู่มือนี่มันสารพิษหลายมลพิษมันหลายมันกินน้ำฝนบ่ได้คือสมัยก่อน สมัยก่อนเอาโอ่งตั้งไว้โอ้ยเก็บไปแต่กินย่ามแล้ง น้ำแล้งน้ำเบิดไปนี่ไปหากินน้ำสางตักน้ำสางมากินล่ะ น้ำสางก็มีสารพิษเพราะว่าน้ำสางเฮาเฮาเฮากลบ่อล่ะก็เฮาเกยน้ำออกนี่มันก็ออกมาเลยครับมันบ่มีอหย่างเด้ตกอยู่หั่นเฮาก็ตักมากิน
ใส่ไม้แขวนของบ่พ่อ
แม่นสมัยแขนขอตักมากินอึดอยากสมัยแต่ผมเป็นเด็กน้อย
คือสิรู้จัก
พอมาเจอทุกมื้อนี้ก็ถือว่ามันมันมันอยู่คนละมุมโลกกันเลยกับสมัยก่อนก็ปรับมาอยู่สมัยใหม่บ่กับปรับพอมีกับปรับครับหนึ่งการ การที่ใส่เสื้อผ้าก็จะได้ใส่เสื้อผ้าดี ครับใส่กางเกงดี เนาะแล้วก็มีรองเท้าใส่ มีโทรศัพท์ใส่ ต่างๆนานาหลายๆอะไรหลายอย่างที่มันดีกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยพ่อกับแม่เย็บมือ อ่าตำหูตำหูผ้าขาวเย็บมือยอมหมอข้ามแล้วมาตัดมันเป็นงู แล้วก็ตัดเสื้อมาอันใส่สมัยพ่อเป็นเด็กน้อย ก็จะอยู่กันแบบนั้นกินแบบนั้นแต่ว่าสมัยทุกมือนี่มันก็สิเป็นแบบคนละอย่างกับอยู่กับที่สมัยก่อน ก็อยู่สบายบ่ถือว่าพวกเจ้าสบายได้เกิดมายุคนี้สมัยนี้ บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่ลำบากตากต่ำคือสมัยพ่อ สมัยพ่อลำบากหลายทีนี้เฮ็ดเวียกโอ้ยล่ะเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างสมัยแต่เป็นพ่อเป็นเด็กน้อย บ่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันไม่มีมันบ่มีคนเฮ็ดมันอึดมันอยากจ้างก็บ่ได้มันบ่ได้มา ลูกเต้าต้องเฮ็ดได้เฮ็ดพ่อให้แม่ครับอันนี้คือสมัยก่อนสมัยทุกมื้อนี่พ่อวี่ก็บ่ได้คิดบ่ฝันว่าสิมาอยู่จุดนี้ดอก ก็ได้มาเป็นหัวหน้าหมอลำ ก็ได้ไม่มีลูกเต้ามาหุ้มล้อม เป็นบริวารที่กว้างขวางบริวารที่กว้างใหญ่นะครับเอื้นว่าคนสองร้อยสามร้อยกว่าชีวิตเนี่ยมาอยู่กับพ่อวี่โดยมาอยู่ด้วยความหักหักจังมาขันบ่หักคนบ่มา ขันใจบ่รักงานนี่ใจบ่หักพ่อวี่กะบ่มีผู้ใดมาอยู่นำ นี่ล่ะบัดนี้พอมาอยู่ปุ๊บแล้วเราก็ต้องสารงานให้มันมีการมีงานได้เฮ็ดได้ทำ <coughs> คันบ่มีงานลูกก็เต้าก็บ่อยู่นำผมจังได้ บืนบกบืนบากดิ้นรนสู่ชีวิตมาจนฮอดปัจจุบันนี้เพื่อว่าให้ลูกเต้ามีการมีงานได้เฮ็ด หนึ่งเขาก็อยู่กันที่หมองนั่นก็มาปรับอยู่หมองนี้ ก็โดยที่ว่าลูกเต้าโหมล้อมนี่ล่ะ โดยที่ลูกลูกเต้าเต้านี่หัก ก็จังได้มาอยู่นำพ่อก็สู่ต่อมาจังซี่ล่ะก็สิกินดีอยู่ดีนอนดีเป็นบางครั้งเป็นบางชั่วขณะ ชั่วขณะก็สิลำบากตากรรม อย่างมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราลำบาก หนึ่ง ฟ้าบ่เปิดเนาะ มันมันมันฝนตก แล้ว เอ่อ บ่ได้แสดง ขันเมื่อได้ได้แสดงปุ๊บ บ่มีฟ้ามีฝน แล้วคนมาเบิ่งหลายๆนี่คือความสุขของพวกเรา ความสุขเหลียวลงไปเห็นพี่น้องฟ้อนเห็นพี่น้องรำเห็นพี่น้องเต้นนี่คือวัฒนธรรมของคนอีสาน ครับ มีเสียงแคนเสียงลำมีเสียงดนตรีในหัวใจเพลิดเพลินช่วงที่ <coughs> พักผ่อนช่วงที่เหงา นะครับเพิ่นก็สิมามวนหน้าฮ้าน อันนี้เป็นเป็นอาชีพของเฮาที่เฮาเลือกมาอยู่จุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว การดำรงชีวิตเฮาก็จังว่ามันบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเขาเอิ้นว่ากินกลางดินนอนกลางทราย แล้วก็มือจับไม้ไฟซองหน้า อันนี้อาชีพที่เราเลือก อาชีพที่เราชอบ มันชอบก็คือกัน บางคนก็อยากเป็นครูบางคนก็อยากเป็นนายบางคนก็อยากเป็นทหารบางคนก็อยากเป็นทำงานโน่นนี่นั่นต่างๆนั่นแล้วแต่ความรู้สึกคนที่แตกต่างกันอยากจะเป็นแต่จุดที่เราอยากจะเป็นจุดนี้คือพ่อวีเนี่ยอยากจะเป็นหมอลำก็ตามฝันจนเจอตามฝันจนฮอด แล้วก็มาถึงจุดนี้ก็ต้องเรารู้ว่างานที่เรารัก งานที่เราชอบเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคที่มันมีไปให้ได้ไปถึงเส้นชัยที่เราต้องการไปถึงที่เป้าหมายที่เราอยากจะไป เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องฟันฝ่าอยู่แล้วก็ถึงว่ามื้อนี้มันจะลำบาก ก็วันข้างหน้าเราอาจจะอยู่สบาย แล้วในวันข้างหน้าต่อไปมันอาจจะลำบากอีกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาชีพที่เราชอบงานที่เรารัก เออ อาชีพที่เราใฝ่ฝัน อาชีพที่เรามุ่งหมายอาชีพที่เราต้องการ คันเฮาเฮ็ดงานหยังงานที่เฮาฮักเฮาก็มีความสุขไปกับมัน เพราะฉะนั้นแล้วอาชีพนี้เป็นอาชีพที่พ่อวีเลือกอาชีพที่พ่อวีต้องการ เออ ก็เดินหน้าสู่ต่อพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้พ่อวี นะครับหลายๆในประเทศทั้งต่างประเทศพร้อม ก็เป็นกำลังใจให้กัน นะครับกับฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อๆไป พ่อวีจะพยายามสร้างผลงานให้มันให้มันประทับใจกับแฟนเพลงที่ยังคอยยังรอ อ่าชมผลงานการแสดงของศิลปินภูไทย การแสดงของพ่อวี จะพยายามทำให้มันดีที่สุด กับพี่น้องตอนนี้พ่อวีก็ลดหุ่นลงมาบางหลายเติบ พี่นาพ่อพี่ก็จะแต่งตัวรอๆออกไปร้องเพลง ส่วนพี่น้องฟังอ้วนหลายมันก็บ่มีหม่องเบิ่งเนาะ ครับอ้วนหลายก็บ่มีหม่องเบิ่งพ่อพี่กำลังพยายาม save ร่างกายดูแลตัวเอง นะครับให้มันดูดีขึ้นก็ถ้ารอพอกัน นะครับฤดูกาลหน้า ฤดูกาลนี้ก็เราก็จะอ่าสารเนี่ยมันโอเคขึ้น ไฟแสงสีเวทีพร้อมตอนนี้นะครับแล้วก็งานโชว์เราก็พร้อมนะลูกเนาะแดนเราเยอะมากครับตอนนี้ ชอบดีๆแล้วว่าจะได้เรียนนอก ว่าจะได้ไปกรุงเทพก็ได้ไป แต่ไปก็หนาว ครับไปกรุงเทพก็หนาวเลยพวกเราเพราะว่าต้องได้ตีรถกลับมาแน่นอนเพราะพายุ ครับ ตอนนี้ก็คือเข้ามาตั้งหลักดูว่าพรุ่งนี้เราจะแสดงวันที่สองพายุออกพอดีก็ขอภาวนาว่าเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองอำเภอสองดาวบรรทาศิลาอ่าลูกหลานเหรียญหล่อนฟ้าอ่าเปิดนะครับสว่างยืนเด้อให้ลูกหลานสามทุ่มให้ลูกหลานได้ทำการแสดงสองทุ่ม ให้ลูกหลานได้ทำการแสดงจนถึงสว่างเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองปกปักรักษาอยู่บรรทาศิลาตำบลศิลาทีมงานศิลปินผู้ไทยมาขอเพิ่งพาอาศัยมาขอส่วนรวมส่วนเงาสิปัสสาหาบานลือว่าหมองนี้ปักคุ้มสุนเย็นว่าหมองนี้ละลูกหลานมาขอเพิ่งพาอาศัยให้ลูกหลานได้ทำการแสดงเป็นเย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้ความไข่ยามีให้มีตั้งแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาหาพวกลูกพวกหลานศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีทุกทุกคนมาเพิ่งพาอาศัยเด้อศิลปินผู้ไทยมาเมื่อนี้มาเพิ่งพาอาศัยเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองตำบลอ่าบ้านตาศิลาตำบลตาศิลาอำเภอสองดาวสกลนครให้ปกปักรักษาลูกหลานนอนหลับฝันดี นอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโสดสู้ขู่สู้คนฝันดีทุกคนอายุดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงผมวีระพงษ์กะ <coughs> เศร้าไรสดกสินอนทีนี้ กสิกินยานะกสินอน ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมมาเบิ่งพอวีไรสดได้ตอนนี้เดือกๆเนาะครับอืมเป็นไงหนาพอวีเด้งบอหนาพอวีใสบอส่งถ่ายนอนหลับฝันดีต้องส่งที่รอยยิ้มนะครับ เป็นนังก็ทักสิทักให้พี่น้องได้ยิ้ม ยิ้มใส่พอวีว่าเออพอวีทักแบบนี้อ่าบอกไปเลยหัวเนาะสิว่าสั่นหน้าใสบอพะทวา <laughs> ฝันดีครับบ๊ายบาย